เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายรูเอสอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ Beta สิบ นั่นเองครับ เราอยู่เซิร์ฟของซอมบี้นั่นเองครับโอ้เซิร์ฟนี้มันมากเลยผมเล่นมาเล่นเล่นหลายครั้งมากเลยครับ โอ้โหนั่น ออกแนวซอมบี้นิดนึงครับเซิร์ฟนี้อ่ะผมจะกดเข้าไปแล้วจะเล่นให้ดูนะครับ อ่ะครับ มาเข้ามาแล้วครับผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ อืม สี่คน คนเล่นเยอะๆแม่งสุดยอดไปเลย ผมจะผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ตั้งล่างคลิปดิชั่นนะครับ อ่า จะเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ อือหือหกคนละ ตึ๊บปุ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 ๊บปั๊บอีกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า แปด เจ็ด ตื่นเต้นมากครับ ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือใครจะเป็นคนอะไรนี่แหละครับ อ่า สนุกมากๆเลยบอกให้พูดย้ำทำไมวะ อ่าครับ อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ go อ่าครับ อ่า เราเป็นคนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเป็นคนหรือเปล่า เราต้องหาขึ้นที่สูงครับ ขึ้นที่สูงเหรอ เอาที่ไหนวะที่สูง เอาที่นี่เปล่า มันสูงตรงไหน เอ่อ อ่า เราจะขึ้นทางไหนดี อะไรที่มันหลุดพ้นจากไอ้ซอมบี้พวกนั้นอ่ะ อืม ขึ้นทางนี้กัน โอ้ ทางนี้ โอ้โห ปัญญาอ่อนเปล่าวะ อ่ะ ดู ผมจะเป็นซอมบี้หรือเปล่าดูก่อน ปึ๊บ อ้าว ผมไม่ได้เป็นซอมบี้ อ่ะ ฝั่งน้องเขาเป็นว่ะ เฮ้ย นี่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  เราห้ามอยู่ใกล้ซอมบี้มากครับ อืม ไปที่อื่น ไปที่อื่น อันตราย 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 ไปบอกกับซอมบี้มันไม่ได้ครับ ได้ยินเสียงซอมบี้นะ โอ้โห เต็มหน้ากูเลย เฮ้ย ใจเย็นพวก เราคุยกันได้ เออ มันมาตอนไหนวะ แป๊บนึง กูหาพาหาคนมาช่วยดีกว่า เฮ้ย ติดอะไรวะ หาคนมาช่วยดีกว่าอีจัง ชิบกายแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า เราใจเย็น เราคุยกันไม่ได้ ถุย โอ้โห เหี้ยเต็ม มันตามหลังกูมาวะเนี่ย เพื่อนช่วยด้วย ซอมบี้อยู่ข้างหลังกู อ้าวเหี้ย เจออีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ย อ้าย ตาย กูตายแน่นอน ตาย ตาย ยังไม่ตาย เหลือ เหลือเลือด โอ้โห เออ อะไรวะ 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 เออ เออ ตาย อืม เออ ไอ้เหี้ยโดน โดน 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 โดนตี น่ะ กลายเป็นซอมบี้เฉยเลย มาเข้าไปตีคนดีกว่า เออ โอ้โห กระเด็น อ้าวเพื่อนติดอะไรตาย เออเออตีมันตีมันเยี่ยม อืม มีใครอีกเปล่าวะเฮ้ยใครยิงธนูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงธนูวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันอยู่ข้างบนนั้นกูจะขึ้นไปได้ไงเนี่ย อืม จะขึ้นทางนี้ดีกว่า เออ เอ้าขึ้นไม่ได้เหรอเดี๋ยวครั้งนี้ขึ้นไม่ได้มึงบ้าเปล่าเฮ้ยมาละ เออเฮ้ยชึบชึบเอาเฮ้ยทางไหนวะ อยู่ตอนนี้เราจะตามฆ่ามันจองล้างจองผลาญไปถึง พ่อแม่พ่อแก้วแม่ตาแม่ยายไม่ใช่ อ้าว ตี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 โอ้โหอือ ตีดิเออเออตายตาย เออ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  อ้าวตายแล้ว ยอดไปเลยครับอือหือ ตายแล้วครับเราตายแล้ว ตายแล้วเราก็เป็นอย่างนี้ครับเราสามารถดูคนอื่นได้ ดูแมปได้ เห็นแล้วครับอือหือสุดยอดไปเลย โอ้ใครชนะวะเนี่ย คนเบ้าคนชนะเบ้าโอ้ยมันอยู่อยู่ทางนี้คนหนึ่ง อยู่ทางนี้คนหนึ่งครับอือหือ คนนี้สุดยอดมากๆครับ อืม ระวังโอ้คนไทยเปล่าครับเนี่ยนี่ปอกคอไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย โอ้ ตายเฮ้ยกูตายแล้ว อ้าวลงไปทำไมวะอยากตายไงโหมันไป วิ่งไปบวกซอมบี้หนึ่งหนึ่งอ่ะโอ้ อยากตายหรือไงอยากตายหรือไงโง่หรือเปล่าแฟนตาซีไง โอ้มันลงไปล่างละ อืม ตามไปดูดีกว่า อ้าวซอมบี้ชนะครับ เอาละครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากกด sub สำหรับวันนี้แน่นอนครับสวัสดีครับกด subscribe กันด้วยนะครับ